มัดดินจี้ก่อนเด้อตอน มัดเสแจมัน
เจ้าเจ้าภาพแม่เปิ้นมาลีพ่อท่านเด้แม่พันน้อยแม่สายสมร
พอท่าน แม่พันมาล
แม่กา
ีจักทงก่อนท่าน
เจ้าบ่าวพันดีห้าธง
แม่พันมาลีห้าทง
เอาก็ตกไม้เลย
เอาเอาเอา
แล้วมันใหญ่สำสองนิ้วสามนิ้วนี่ก่อน แต่เราเอาไปแล้วเป็นเยื่อของปลาข้าวปลาข้าวนี่
สบายดีพอออกไม่ออกเมื่อนี้ก็ชาวบ้านก็ลงมาเฮ็ดอัน บ่อนที่อนุบาลป่าเนาะอยู่ที่อันน้องสาวัดนี่แหละดิ ทางหลังก็เต็มลงมาได้ไหมสมณเณรแรง เดี๋ยวจะบ้างเป็นคนมัดขี้เหอะพร้อมเนาะ นี่สมณเณรคุณใส <laughs> เสือๆดิ
เออมันไม่ได้
เอาเสือมาเนี่ย
One second.
อย่าสูนเด้อจุแรง จะสูนนี่มันตกแล้วได้นี่ <laughs> งงเงกงงเงกอยู่ เอ็ด
โอเคจะนี่
แล้วเสือมา ผู้ที่มันตึงกูเกิบนะ
เกือบคอยได้เมื่อกี้นี้ใช่ฟังนะ เกือบอีเตะ
ไม่เห็นได้ จะไปแตะจาน
อันนั้น
หมดแล้ว ที่เสื้อไม่ฝ่ายนะ
พูด
ยัง
แม่มาตั้งเทิงเทิม
เดี๋ยวศูนย์นะ
คนมันนี่แหละ ตัวหาวหาคนมันน่ะ
โอ้จะไม่เน้นจอนกันยังลอยน้ำอยู่
ไปอยู่บนหนึ่งเพื่ออยู่บนหนึ่ง
ไปไปจะจอนไป <laughs> จะได้เหอะทางเฮามากระไลไปด้วย
เห็นชาวบ้าน
มันจะเห็นนั่นแล้วคือคือ
นี่อันนี้ก็สิได้มัดอัน
คนมันก็ได้
กระตุกเซอร์ ทางแจทางกลางก็มีแล้วก็ทางแจพร้อม เฮ้ยสวัสดีกุใส นี่จะลอยได้นะ ฮะ ลอยได้บ่ เอาเอากระตุกก็สิพาเพิ่นล้ม <laughs> สมันแรง เอามาเลยเสือนะ แรง เอาเสือมานะไหม เสือมาแล้วมันยังมัดได้
บ้าแบบมันมีกันใจ
เอาเข้าในให้หน่อยกันแล้ว เออ
ไปแบวเสื้อไปไป แดง
เอาเสื้อแรง
แบวเสื้อง่ายไปลูกไป
นี่นี่สมณเณรจอนสบายดีแน่สมณเณรจอน
สบายดี
<laughs> สบายดีถึงหน่อยนะ
ไปแบวเสื้อง่ายลูก
ตอนนี้ถ้าเอาเสื้อตอนนี้
โอ้
มามาไปฝ่ายนะมาเฮ้ยนี่
เป็นชาติเป็นกออยู่ฮันเด้ เห็นบ่
เอาขึ้น เออ จะไม่มัดหน้าคางลุมนะ
นี่ไม่ค่อยดู นี่นี่นี่
เห็นเพื่อนน่ะนะ ฮะเห็นเพื่อนน่ะ
เอาก็ตกไม้เลย
เอาเอาเอา
เห็น มันน่ะ
ตอนนี้ก็ยังท่าเซอร์อยู่
และเปิดเปิด
เซอร์ยังไม่ทันมา
เปิดขึ้นเปิดขึ้นเห็นแล้ว
ลงเลยเด้
มาโทษ
แล้วมันก็ปูอยู่หันแหละเออตรงนี้แหละ
น้ำเลิกเด้อ น้ำท่วมมีตาเนาะ
ปูรถปูรถ
จะกล้านะฮอดพุ่นแล้ว โอ้มันดึงแข่งเขา เจ้าได้จะเห็ดใดบ่จะจะจะไปได้ได้
ไปเสื้อคำแพง
ไปนี่แหละไปนำเขาจุกะอันนี้แหละ
โอ้ยเขาย่างไปแล้วแหละเขาคนเก่งเนาะ
แม่นอยู่ดิ
อ๋อเขาย่างไปแล้วแหละ น้ำไม่ได้เลิก
มาเอาคอยกลับอีก พวกเขาไปนำจอนนะ
หือ
เราไปนำจอนเราไปนำจอนเนาะไปไหนดอก นี่เราไปนะ
ผมเพลงมามันอันนี้ว่าเพลง
ไปมันไปมัด
ไป
พอดีไปห้าคนเพิ่น
เออใช้กลางเสือกก็ได้มันบอดยังเป็นจังบ่จบ
จะจะมัดอัน นั่นเซอร์บอดี้จีนะ
มาเอาไว้ก่อน
มันแล้ว อยู่เท่าเลย
ผมเพลงมาพี่
เฮ้ เลิก
มาดินจี
มัดเลย
พุ่น
เจ้าเป็นคนมัดเซอร์ให้เราเป็นคนไม้
มาเนาะ มาชีวิตมาดินที่เอง
เต็มบดิน คือจม
เจ็บ
ไปลินให้มันย่านนี่เลยเนาะบัดนี้เนาะ มันย่านเนาะคันที่เจ้าสิทักไม้ให้ค่อยได้
จะเริ่มจะเล่น มัดมาแล้วผมมัดมันก็พูดเลย
เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันไปเอาก้อนดิจี้ก่อนตอนนี้
หมดแล้ว หมดแล้ว
มาแล้วกูได้เจอลุ่ม
ตุ๊ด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 
เสร็จแล้วจะแรงวันนี้
เอามาพี่นี่กระตุก
กระตุก
โอ้ยจะไต่ไปตามนั้นก็ได้
จะใต้ไปตามไม้นั่นแรง
มาว่าก้อนดิจี้นะมาเนี่ย
บอกให้มันติจี้ใช้ก้นมันพุทธา
ผมแพงโหเด้อ
ห่างๆฮะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
มันกู้อยู่
เสื้อก้อนดิจี้เอามาเนี่ยกู
จนเอามาให้ เอาขึ้นเรือไว้ใช่ป่ะ
บอกมาค่อยๆพี่
มีแต่เล่นกับเล่น
อืม
ไม่จักเวลา
เอามา เอามาสี่ห้าอันรถ
อยู่นี่จะมัดแล้วท่าน จากอันแล้วจะมัดทางคุณจะมัดแล้ว
ยังผู้ทาง
กำลังมัด
จอนพี่จอนอ่ะ
เลิกผู้ยังยังทางเลิกผู้
มาที่ตัวคอยจอน ตอนผู้นั่นแหละ
พี่ทางนี้เพิ่นกำลังมัดนี่
ชำนาญ
อืม
เรื่องการ
หยุดจุ๊บไปไป เด้อไว้สุกไปเด้อ
บ่อย่าสุก มีมักสุก
คุณไปเอาโซนตัวนั้นก่อนจริงครู
อ้าวจริงๆจะ
ต้นเลย
โซนตัวนั้น
บ่เลย บ่เลยเจ้าอันนั้นน่ะอยู่นี่บ่
หมดอะไรนี่เด้อ
เลิกบ่
หมดอะไรนี่เด้อ
เป็นเลิกเหลือก
ได้ดิ
นี่มันอันนี้นี่
เออซากบ่ได้
ไปอย่าเพิ่งไปมามากันเลย
เดี๋ยวมัดเสื้อก่อนกัน
มัดดินจี้นะ
ทิมเขาในพี่ไปเล่น ให้ทิมเขาใน
เอาได้กำลังดิจีเด้อ
ทิมนั่นแหละมันทิมเขาใน
เห็นแล้วมึง ช่วงใบใช่ใช่ตัวอยู่ช่วงไปไว้กระตุกเลยจนน่าจะจะเอาถ่าเอาแต่กระตุกเลยชุกกระตุกมาเอา
อ้าวบ่ดินจี
เห็นแล้วคนมัน
เห็นเลยเด้
พอเห็นแล้วนี่น้อง
มัดดินจี้ก่อนเด้อตอนนี้
ก็เลยเลย
มัดเสื้อแจมัน มัดเสื้อสีแจตอนนี้
ชอบพวกพี่น้องเด้อตอนนี้มัดแล้ว ต้องรุดลงว่าวันนี้แกนะ
ได้แล้วบ่ของแพงนะ
ตัดไปมัดไปไว้เด้อสิตัดไปเด้อ นี่มัดมัด เอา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 เดี๋ยวแรง มัดมัด มัดคอยมัดนี่
อยู่ไปใส่มันเพิ่งนำเลิกเราแกน่ะ
ง่าย นี่ก็ได้มัดทั้งนี้ที่จ้ะ
เจมาตัวนี้
มาทางตื้น
มัด มัดเป็นก็ได้ ยาก
ดึงแม่ดึงไปพระท่านนะ ไปเอาเสื้อมาจุกะกะ ตอนนี้ก็ยังพากันมัดอยู่ทางผู้
เอามันเป็น คอยหอยเอาไว้ ดึงเอาไว้เรือเรือนะ
ไปไว้ได้ไหมเฮามานั่งอีพี่เฮามานั่งอีพี่ นั่งนั่งซื้อดีเด้อนั่งซื้อดีเด้อ
เออ ใคร
เฮ้ยยันโทรศัพท์ตกนะ
ใครเป็นผู้พายบ้าง
หมอไม่ต้องพวกไม่ต้องหาย ตอนนี้ก็เฮาก็ได้ มัดกระตุกเสื้อกันแล้วแล้วพอออกไม่ออกเลย แล้วก็จะพามาเบิ่งเนาะว่าจะเป็นแนวเลยสูงขนาดเลยกะ ไปพายเฮาไปสำเนียงแรง พายเฮาคือๆเด้อ เป็นอยู่บ่เนาะ ผู้ผายเหอะอย่าตีอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจอนอ๋ออย่าติ้งอย่าติ้ง
อย่าตีแล้วแม่ บ่เคย
ค่อยๆพายค่อยๆพายพี่ๆเอาเฮาแคมๆพี่
บ่เคยพายเรือเด้อ
เออ นี่สมณีจอนยิ้มเนี่ยว่าสมณีจอน เออยิ้มงามๆนี่ดิ อากะแล้ว นี่กระตุกกะทำอิฐนะเฮ็ดสอง อันนึงกระตุกนะข้าง พอดีบ่อนละอันบ่อนละอันนะก็เลยมันต่ำ มันต่ำก็เลยว่าไปซื้อมาเพิ่มนี่ทางพ่อท่านเพิ่นก็พาเฮ็ดแบบนี้นี่ เฮ็ดบ่อนอนุบาลปลาเพิ่นว่านี่ดิ ก็เอาเสื้อมัดพอออกไม่ออกเลย ก็จักว่าสิแน่นหรือว่าแนวเลยก็นี่แหละจนว่ามีติอีกพุ่นแหล้วเนาะ แน่นคักขนาดนี่ ก็จะมีแพแยงเพิ่นหยิบแพแยงเป็นสี่ เป็นเล่ม
สบายด
เป็นข้อีแล้วก็ พอดีว่ามัดกระตุกเสื้อบัดนี้ เวเฮานะแม่สำเนียงแรง เออ เวเฮามันไปแคมๆไปเลย นี่แล้วก็มีไม้ขั้นกลางนี่ดิ ไม้ขั้นทางกลางเพื่อให้มันขึงไว้แล้วก็ไม้ก็มีเทิงแน่ไม้สั้นก็เลยต่อเอาแน่ นี่ ไม้สั้นก็เลยต่อเอา
ให้จวงไปก่อนเลยนะ
กระตุกก็ ใหญ่
เรียบร้อยเราก็
ตุกสาวลิตรกระตุกก็ได้ได้เอาเซอร์กะ ไปมาไปมา
ภายในหลบหลังก็มีมั้ย
เออ
มีบ่มีเหือ
สุดเดี๋ยวจะเอามาข้างนี้แดงเออแต่ก็พายข้างนี้ นี่ แล้วเลยเด้อบัดนี้ก็ได้ นี่ หยุด เดี๋ยวก่อน นี่ให้เบิ่งข้างนี้ก่อน ข้างนี้กระตุกมัน เอาหัดเสมอเนาะมันก็สิแน่นข้างนั้นกับจุปังก็หัดมีเสมอเนี่ยก็ มันก็มีสูงนี่ กับปลาก็คือสีมีอ้อเนาะเพราะว่าเป็นปลาน้อยปลาไม่ใหญ่ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะ นี่แหละแขบน้องนี่แหละท่านเพิ่น เฮ็ดพอได้แหย่งเบิ่งนี่แหละเพิ่นว่า เด้อเพิ่นเลยจะเบิ่งก็มาเบิ่งอยู่นี่แหละนี่ มาเบิ่งอยู่นี่แหละนี่เพิ่นก็ได้ปล่อยปลา เป็นปลา ปลาเพก็มีแล้วก็ปลา เพลอ ปลาข้าวมันเนาะปลาข้าวมันว่าท่านว่า ปลาไหนปลาไหนขำแน่ปลาข้าวมันแน่ปลานิลก็มี นี่น้ำน้องก็ ฝนตกแล้วก็เพิ่มขึ้นแน่น้ำน้องก็ได้ แต่ว่าบ่อนนี้นี่ก็สิเลิกในได้บ่อนนี้ก็ได้ นี่ทางเทิงนี่ก็จะเป็นป่าโกย เนี่ยยามแรงๆยังไม่ทันได้ปล่อยบัดปล่อยเจ้าบ้างก็สิเอาให้เบิ่งอีเนาะตอนนี้ก็หากะเฮ็ด หากะเฮ็ดบ่อนเอาลงแล้ว มีแต่พอท่านสิพา เอาลงแล้วบัดนี้ก็ได้ จะเป็นมือ มือวันพฤหัสหรือวันศุกร์นี่แหละฟังเบิ่ง ฟังเบิ่งพอท่านเอา มาลงแล้วก็เจ้าบ้างก็สิให้เบิ่งอีก ตอนนี้ก็ จะได้ให้เบิ่งซำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อเบิ่งตอนเพิ่นเอาปลาลงมาปล่อยนำกัน
แล้วมาค่อยๆลง
หึ
อืมนั่นแหละ
ทางใดตัวแล้วนะ
เราจะลงง่ายเราจะมีลงอันนี้ จะลงทางเลิกกัน
เป็น กระโต้สิบพันเนี่ย
สิบโต เขาว่า
สิบโตกันป่า
<laughs>
ป่าข้าวมัน ป่านี่ หลาย
ปล่อยปลายามค่ำทาง
ป่ายำค่ำเด้อ
เจ้าภาพกะ
พระเจ้าเจ้าภาพแม่เปิ้นมาลีพ่อท่านเด้แม่พันธุ์แม่สายสมร
พ่อท่าน แม่พันมาล
แม่กา
ีจักธงก็พ่อท่าน
ชาวบ่าวแม่พันดีห้าธง
แม่พันมาลีห้าธงแม่สายสมร
กระทงบุลืมเลย
แม่ไซสมอนแน่แล้วก็พ่อท่านทศกัณฐ์แน่เป็นเจ้าภาพ
เออแล้วก็ นี่ก็เบาๆเบาๆเลยครับ
แล้วก็พ่อออกวาว
เป็นข้าว ข้าวข้าวพอพร้อมแด่
แล้วก็พ่อเฒ่าทอม
อืม
เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาปล่อยปลายามค่ำ
อืมทำ
มีปลา
มีปลาใน
ปลาในคำ
และและปลาขาวมัน
ปลาขาวมัน
สองอย่าง
สองอย่าง
มื้ออื่น
และก็ได้ปล่อยลงกระสัง
ก็เอาปลาเพมาเฮ้อ
มื้ออื่นก็เพิ่นก็จะได้มี
ปลาเพ
มา มาเฮ้ออี แล้วก็เพื่อที่จะเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธากะ มาได้เด้อมาปล่อยนำกัน
เอาปล่อยเด้อ
เป็นเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธา ปล่อยปลาอยู่ที่หนองสระอันนี้แหละนี่
เอาละ
เฮ็ดกระสังไว้
จะสั่งพักไปก่อน
<laughs> เฮ็ดกระสังไว้พักปลา
ใหญ่ก่อนจะเอาออกจังสิปล่อยออกจับ แล้วมันใหญ่สำสองนิ้วสามนิ้วนี่ก่อน แต่เราเอาไปแล้วเป็นเหยื่อของปลาข้าวปลาข้าวนี่ใหญ่สำแขนนี่
โดย
อืม หากินแต่ปลาน้อย
เออมันใหญ่แล้วจังเอาอ้อเนาะบ่
อืม
เอา ก็เลยจะเป็นเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธากะ พี่แหละมาปล่อยปลานำกันอยู่ทางหนองสระพี่แหละเด้อ อ่าขอขอบเจอหลายๆ